เลย
นี่มันเบิดแล้ว
แต่ก็จะเย็นกัน มันนะฉันรวดเร็วเหลือเกินน่ะ
ถ้ามันไกวเราก็กดให้กด
ด้วยเหตุเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์ผมจะไปค้างที่สำนักวิชานะครับ
ด้วยเหตุนี้อะไรกัน มันเรื่องอะไรกัน อธิบายมาเดี๋ยวนี้
ทุกๆคนรักษาตัวด้วย
พี่ชายอย่าไปเลยนะเดี๋ยวเขาถูกเล่นงานมาอีกอะพี่ชายอย่าไปเลยนะ
ไปก่อนนะครับ ทุกคน
เรื่องมันเป็นยังไง กลับมาก่อนนะเคนอิจิ
พี่ชาย
ทำยังไงกันดี บอกสิ
ใจเย็นก่อนเถอะค่ะ คุณพ่อคะลองดูนี่สิคะ
หืมแล้วนี่มันอะไรกันฮะ <laughs> ดูสิ ลูกสาวของเราช่างฉลาดเฉลียวอะไรเช่นนี้นะเนี่ย
ไปน้อง
พ่อขอไปสำนักวิชาเพื่อดูลาดเราสักหน่อยก็แล้วกันนะ
คุณคะพ่อเจ๋งไปเลยค่ะ
<laughs> โอทีพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ พ่อแค่ทำงานบริษัทก็เพื่อครอบครัวเท่านั้นเองล่ะนะไม่มีอะไรหรอก
คุณพ่อรีบไปเถอะค่ะ
เราจะทิ้งเจตนารมณ์ไม่ได้เด็ดขาดนะแม่
ลองคิดดูอีกที เห็นบอกว่ามีประชุมสำคัญ